ความหัก
เอออันนี้เอาขึ้นมาใหม่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
คนเท่านั้น
เมื่อกี้มันมืดตื้อๆเลย ตอนนี้มันสว่างแล้ว จริงดิมึงไงอุ้ยลิปสวยจังจะไม่ทามากเลย อุ้ยลิปสวยนะเลิศนะ
ในน้ำนะคะ
เอ้าอันนี้ ทดสอบสาวไทยไกลถิ่นเอาฉันไลฟ์ในช่องฉันไม่ใช่เหรอ
เอาก็ใช่ไง
เนาะ ไม่มีคนมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไลฟ์ไว้อย่างนี้ให้ให้ชาวบ้านเขาดู อยู่ไหนคะช่องแรกเหรอ
เอในกระเป๋า นี่ นี่
ตัวเองทาสีนี้เหรอ
ใช่
โอ้ยสีสวยนะ เอาฉันกับสีเดิมแบบแป้สางหัวมันเนาะ
<laughs> สามีบอกให้ สามีบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ดื่มนั่นใช่ไหมคะ
วายเหรอ
ค่ะ
ไอ้สามีไม่ได้ห้ามนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไลฟ์สดก่อนเราค่อยดู
อันนี้มันคืออะไรขาวๆเนี่ย ไม่เข้าใจมาจากไหน
มาจากร่มบ่ มาจากลมไหมอะ มาจากลมสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเนาะ เขียนคอมเมนต์หน่อยเด้อ มีคนเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ไม่ใช่น้องตาลเหรอวันนี้น้องตาลมาไหมวันนี้ น้องน้องตาลเอาแมวไปขี้ไปเยี่ยวหรือยังน้องตาลวันนี้วันเสาร์น้องตาลไม่ทำงานเลย
เอาตาไม่ทำงานเหรอเนี่ย
เอาตาลหยุดงานวันเสาร์วันนี้ตาลจะเริ่มเรียนตาลจะเริ่มเรียนอีกแล้ว ตาลจะเริ่มเรียน เอส พี อีกแล้ว สวัสดีค่ะใครเข้ามาเขียนคอมเมนต์หน่อยเด้อทักทายกันหน่อยเด้อ
มีกี่คนแล้วนะ
มีหนึ่งคนค่ะเข้ามาแล้วหนึ่งคน ไม่ใช่นุจรินค่ะ
หนึ่งคนก็นุจรินหรือเปล่า
นุจรินไม่ได้เข้านุจรินออกแล้ว
เอาเหรอ
ค่ะ อันนี้ ไม่รู้ว่าใครเขาไม่เขาไม่เขียนชื่อมา สวัสดีค่ะเฮ้เฮ้
มาเฮ้ยอีกแล้วเดี๋ยวเขาไล่เดี๋ยวเขาบอกว่าไล่อีกนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อู้เสียงลมแรงมาก จนบ้านจะบ้านจะปิว บ้านจนจะปิว
แปลกใจมากเลยมันมาจากไหนวะอันเนี้ย
มันมาจากลมข้างนอกเลยพี่หวาน
น่าจะนะ
เอาเข้าไปจ้อย
เข้าอักหลักอยู่ไหม
หืม <coughs> นี่ว่ามันมาจากของที่เฮาเอาของมาน่ะหรือว่าจั่งใด
จังหวะ ว่าจังได ทำความสะอาดแล้วก็ดูดีขึ้น
<coughs> มามายุ่งยากให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะพี่ก็ไปแช่ถ้วยไว้อันอยู่หันเพราะว่าน้ำมันบ่อนน้ำมันบ่ลงแหม
อือฮึ
น้ำมันน้ำมันขึ้นหลายหลายแล้วมันอันล้างแล้วอีหยังมันก็บ่ลงสินะอืมก็เลยแบบว่าว่าที่นี่พ่อน้ำน้ำมันลงแล้วมันก็เป็นคราบพวกอันสกปรกหันอยู่นะ
อืม อืมอืม
พี่ก็เลยไปเปิดแช่ถ้วยไว้หันล่ะ เปิดไว้นี่เนี่ยไม่มีใครมาเราก็เปิดทิ้งไว้เลยแล้วก็เวลาก็ได้
อืม
เมื่อกี้เขามีมาหนึ่งคนแล้วเขาก็หายไปไม่รู้ว่าใคร
ถ้าโทมัสกินไม่หมดก็จะได้กินเหนียงโทมัสละโทมัสเขาเทดอกเขาไม่ได้ดกงี้หรอก
กิน เออตัวเองก็เอาแก้วมาเทลงเนี่ยเสียดายของ ดื่มได้ก็ดื่มโลด ฉันดื่มน้ำบริจาคฉันดื่มมัน กาแฟกระต่ายว่า อืม
โอเค
อร่อย
เห็นไหมดูดีขึ้นเนาะ
อืมมัน ไม่น่าเอาเป็นสีแดงเลย
เอาเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใหม่อยู่
เพราะว่าเป็นสีแดงแล้วมันมองเห็นนะแหม
จะเอาเป็นสีอะไรก็ก็เขาไม่เขาจะเอาเป็นสีขาวหมดเลยเด้
บอก
ผู้ชายคนนี้นะเออ
หน้าตาไม่น่าชอบสีขาวเนาะ
ไม่ นางชอบขาวกับดำสองอย่างแค่นั้น
อืม
ยินกับหยาง
ถ้าเราไลฟ์ทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันมันก็มันมันก็จัดเก็บให้เราเดี๋ยวก็มีแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในไอ้นั่นเราคือเก่าเนาะ
ใช่
แล้วก็จะมีคนเข้ามาดูทีหลังใช่ไหม
อือฮึ แต่พอดูว่ามันจะเวลาเขาจะขึ้นบ่นะ
เพราะว่ามันบ่มีคนเบิ่งแม่นบ่อ๋อ
ใช่
อืมแปลกเนาะไม่มีไม่มีคนเข้ามาดู ไม่มีคนเข้ามาดูเราก็ดูนั่งดูผีเสื้อในจอโทรศัพท์ก็ได้
ตอนเมื่อเมื่อวานนี้ก็เป็นสิบนาทีอยู่นะ
ใช่อันนี้ได้ห้านาทีอันนี้ห้านาทีครึ่ง
เมื่อวานนี้ก็เป็นสิบนาทีอยู่อ่ะจะมีคนเข้ามาดู
ใช่ไหม ไม่รอบแรกพี่ทำน่ะมันมัวมากเลยพี่รอบสองพี่ก็เลยลองเปลี่ยนมันไม่มัวแล้วนี่ มันดีขึ้นแล้ว เรารอไปก่อนสักเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะหุงข้าวแล้วก็
เราจะกินอะไรล่ะ
เอาก็กินซุปหน่อไม้อะไรไป
มันก็ไม่มีอะไรใส่เธอว่าน่ะ มีซุปกับซุปซื่อๆโลดกินโลด
ก็บ่มีผักแค่นั้นแหละ
นี่เราก็เดินผ่านอีก้าเราก็เดินก็แต่เราก็ไม่เข้าเพราะว่าเราจะไม่ซื้ออะไร
เพราะว่าเราบอกว่าเราจะไม่
เพราะว่าเราบอกว่าเราจะไม่กิน
ซุป
เราก็ลืมว่าตอนเช้าเราต้องกิน เห็นหน้าฉันครึ่งเดียวใช่ไหม เห็นหน้าจอครึ่งเดียวใช่ปะ
ไม่ได้เข้าของพี่ไม่ได้เข้านะ
อ๋อ โอเค ไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไม่น่าแหละไม่ โอ้
จนจนนั้น
เนาะ
แกว่งอ่ะอืม
อืม คิดดูว่าเรือน่ะมันจะแกว่งขนาดไหน แล้วรอสักสิบห้านาทีไปเรื่อยๆถ้าว่าเดี๋ยวเพื่อนเราเข้ามา
อืม
อืมอืม จะลงเฟซเหรอคะจะลงรูปแล้วเหรอ
นะ
คนเข้ามาดูเยอะไหมใน เฟซบุ๊ก เยอะใช่ไหม ที่ลงที่ลงรูปนะ
เออย่างเบิ่งอันนี้อยู่เบิ่งหันอันที่ตัวเองถ่ายวิดีโอเนาะ
อ๋อกินอาหารนะบอก
อืม
ของพี่ก็จะไปตัดอยู่เดี๋ยวดูก่อน พัดลมไหม ลมแรงมาก เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกเพื่อนไว้ว่าเราจะไลฟ์เนาะบางคนเขาก็บอกเพื่อนไว้อยู่ดิ
อืม
ว่าเพื่อนจะไลฟ์เพื่อนจะไลฟ์อะไรอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่าทุกคนเขาไม่ได้มานั่งเฝ้าโทรศัพท์เนาะ เขาก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าโทรศัพท์ว่าจะมาดูว่าใครไลฟ์ไม่ไลฟ์อะเนาะ
อืมอันนี้สวยไหมชอบ
เออชอบก็ลงไปเลย
ก็จะลงหมดทุกอันนั่นแหละจะลงอันนี้ก่อน
เออลงอันที่แบบว่าเลื่อนๆ
ลงที่ กุ้งหนีบดังก่อน
อันที่แบบ เอาจะลงกุ้งเหนียวดังก่อนเหรออุ้ยกุ้งเหนียวดังเอาไว้ที่หลังดีกว่าอุ้ย
จริงเหรอ
เออเอาไว้ลงตอนไหนก็ได้ภาพเฮฮาเฮฮาไม่เอาภาพสวยๆลงก่อนก็ได้ เล่ ภาพสวยๆมีเยอะแยะไม่เอาแต่เอารูปกุ้งนี่ปูหนีบอีปีอีปีอีปี เอาลงไปโลดจะไปขายหน้าขายหนวดอะไรก็ลงไปโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวลบภาพอันอันที่พวกนี้ออกก่อนจริงๆว่าจะลง อินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ใช่ลงไอ้นี่อยู่
มองเห็นเขาไหมว่าเขานั่งกันปะ มองเห็นปะ
เห็นนั่งอยู่โยรัน
นั่งได้อยู่เหรอ
นั่งอยู่ข้างนอก
เวลาใส่เสื้อแขนยาวปะ
ไม่
อุ้ยเหงือดไหล ลมแห้งกระดก
เนี่ย รูปนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าเราถ้าเราแพนออกไปข้างนอกตรงนู้นน่ะเราเห็น
ไม่ไม่คือเนี่ย
ทะเลน่ะ
คือเนี่ยฉันจะแพนแค่แบบว่าให้เธอน่ะนั่งนั่งอยู่ที่สูงไงฉันก็เลยแบบว่าเออ
อย่างเงี้ย มันมันก็เลยแบบกล้องเรามันไม่ได้แพนออกไปแบบสูงๆอย่างเงี้ย
เออกองห้อมบริกระจายคือว่าพี่จะเอาแบบว่าตูนั่งอยู่ที่สูงอย่างนี้นะแต่ว่ามันเออมันเลยบ่ได้อย่างนี้นะ
มันก็เลยไม่ได้
นี่มันมีรูปสวยรูปใดจากอันบ่จ๊ะ
หืม
ต้องได้สิจนหน้ากล้องแตก ผ่านไปสิบนาทีจะผ่านไปจะสิบนาทีแล้วมีคนเข้ามาดูก่อนนั่นเลยแค่หนึ่งคนแล้วเขาก็หายไปเลย หายไปเลยหายเข้าไปกรีบแม่สงสัยไม่ใช่ไอ้ตาลแน่เลยถ้าไอ้ตาลมันต้องเข้ามาคอมเมนต์แน่นอน ไม่ไม่ใช่น้องตาลแน่เลย ผ่านไปสิบนาทีอุ้ย
แมงมี
ไม่ใช่มันออกจากกล้องฉันนะกล้องฉัน แมงกะเบี้ยเต็มกล้องเลย พี่เห็นนั่นมูมันนั่นบักเล็กน้อยนั่นที่มันหาเทศนั่น ที่มันเปิดช่องให้พี่น่ะมันก็นั่งไหลอยู่สิแหละมันมันก็สินั่งไหลแล้วมันบ่ได้บ่ได้เอิ้นหมู่เอิ้นหยังมาอยู่ก็นั่งไหลเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
อันนี้โอเคว่า อืมมันก็นั่ง
ส่งให้แล้วมันบอกนะ ส่งแล้วนะ
ส่งแล้วที่อยู่รูปอ๋อที่อยู่ป่าไม้น่ะส่งให้หมด
อืม เนี่ยอันเนี้ยนะเนี่ย
เอออันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าสายถ่ายศาสตร์ไปทางเอ่ออะไรนะสะพานได้ป้าดปะนางอยู่ทุ่งอันนั้น
เนี่ย ก็งาม ถ้าสาดไปเสร็จพันเขาต้องไปอยู่ข้างล่างคุณเขาต้องลงไปข้างล่างตรงนู้น
ตรงสะพาน เขาจะคอยใช้ศาสตร์ไปได้
แมน
อันนี้อันนี้เธอส่งให้พี่หมดแล้วเหลือแต่รูปอ๋อที่เราไปกินข้าวแล้วก็รูปไปถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละรูปป้ายนั่นแหละ
อือฮึ
มีรูปถูกใจไหมที่ถ่ายอยู่ตรงไม่มีเลยเหรอ
หึ ยังยังไม่ทันเลือก
จะลงจะลงเฟซรูปรูปรูปร้านอาหารเหรอหรือไง ไม่ใช่สิต้องรูปดอกไม้ดิแท็กเลยนะ
เดี๋ยวดิฉันจะไปเอา รูปส่งให้คุณก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่มีใครมาแวะบ้านเราเลย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเขียนคอมเมนต์รายงานตัวหน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยไกลถิ่นจ้า มานางเป็นเพื่อนกันเด้อจ้าเด้อ ไม่รู้ว่าใคร
ก็มีคนดูอยู่หนึ่งคนอยู่นะ
ใช่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใคร เขาไม่เขียนคอมเมนต์เลย อืม
ลมแรงครับ
โอ้สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้ชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตุกกี้ ตุกกี้ Channel เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนกันในอนาคต โอ้โหเสียงลมแรงมาก
Tjabba!
Tjaba!
Du, det blåser nog så ända in i helvete.
Ja.
โอเคว่าได้โทรมา สวัสดี ค่ะพี่ตุ๊กกี้
Du kan ta samma jacka.
Thomas sitter borta där.
สวัสดี
Ja, ska du komma och ta jacka?
Nej, jag ska sitta här.
Ska du komma hit?
Ja, jag ska fan inte sitta där borta i blåsvädret.
อ๋อโอเค Vad sa han då?
Ja, han ska komma hit han också. Men det blåser ju så jävligt så det, ja, det går inte att vara ute.
อืม
Det är nog helt sjukt.
สวัสดีกี่เอ่อสวีเดนกี่โมงแล้วคะตอนนี้
เอ่อทุ่มยี่สิบเจ็ด
ทุ่มยี่สิบเจ็ดค่ะ เออตุอยู่ที่โน่นกี่โมงแล้วคะ ที่นี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ลมแรงมากค่ะที่เนี่ย
Mao.
ลมแรง ลมแรงมาก
Blåsa.
ทุ่ม กว่าแล้วค่ะ
Blåsa mycket.
แต่ว่ากำลัง นั่งดื่มกาแฟว่าจะ
Jag kollar på att ställa in.
ว่าจะ
Jag ska vara tyst.
ว่าจะลองไลฟ์เนี่ยลองไลฟ์ครั้งที่สองค่ะ เพิ่งยังไม่มีเพื่อนเข้ามาชมเลยขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ
Hej älskling.
อ๋อ อยู่นอร์เวย์ค่ะ
Dricker du öl?
อยู่นอร์เวย์วันนี้อากาศดีไหมคะ
Det som tomater dricker inte.
วัน นี้วันนี้สวีเดนอากาศแย่มาก
Har jag full då?
ลมแรง ฝนตกมากเลย
Hon lägger sig.
Va?
ค่ะ
Ska du lägga sig här?
Ska jag lägga mig? Nej, nej, nej.
ขออนุญาต เรียกพี่
Jag ska ta en drink till.
นะคะ พี่ตุ๊กกี้ พี่ ตุ๊กกี้ผ่านกฎหรือยังคะ
Så jag blir ännu fullare.
พี่ ตุ๊กกี้ผ่านกฎหรือ
Nej, jag ska ta en...
ยังคะ
Jag ska ta en drink med, jag ska ta lugnt.
สาวไทยยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ เพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มหัดไลฟ์เนี่ยเป็นครั้งที่สอง ยอดผู้ติดตามก็ยังไม่ถึงไหนเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปติดตามเพื่อนเท่าไหร่ แต่ถ้าถ้าผมว่าเป็นเพื่อนใครนี่ก็คือไปดูเพื่อนจนจบมวน อ๋อไปเก็บบลูแบร์ไปเก็บบลูเบอร์รี่ กิโลละเท่าไหร่คะที่ที่นอร์เวย์บลูเบอร์รี่ที่สาวไทยไปเก็บส่งแม่ค้าครั้งหนึ่งเขาให้กิโลละแปดสิบโครน เก็บมือนะคะพี่เก็บมือด้วย
Älskling.
กว่าจะได้กิโลหนึ่งเนาะ
Älskling.
อ๋ อ
Jag börjar inte än.
Jo.
เก็บเก็บมือเขาให้กิโลละกิโล
Inte kan.
Nej, men
ละกิโลละแปดสิบโครน
det är en, ter- det är en termostat där.
แล้วก็แบบว่าห้ามเละแล้วก็ห้าม มีอะไรนะเรียกว่าอะไรนะเอ่อ
Hon sköter sig själv.
คั่วมันนะคะพี่
När hon känner att det blir kallt, då startar hon.
เก็บวันหนึ่งได้สี่กิโล ได้สี่กิโล เออ ได้สี่กิโลได้สามร้อยยี่สิบคนดีใจไม่เคยได้ อ๋อ เพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะพี่ ไม่เคยเก็บขายเลย พอดีว่า พอดีว่าเก็บทำแยมแล้วก็มันเยอะกินไม่หมด ก็เลยโทรไปถามแม่ค้าว่า เออ พี่ต้องการรับไหมคะ เขาก็เลยลองเก็บมา นอนหลังจากนั้นไปเก็บมาส่ง นอนเหมือนคนตายเลยค่ะพี่ เจ็บไปทั้งตัว เหมือนดำนาเลย พูดพี่พี่ตุกกี้
พี่ตุกกี้
อยู่ที่พี่ตุกกี้อยู่นอร์เวย์
อ๋อพี่ตุกกี้สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่ตุกกี้ปุ่มสวัสดีปุ่ม request รู้รู้จักกันใช่ไหม อ๋อ
ยังไม่ได้ไปจับมือกันเลยเดี๋ยวไปจับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปุ่มไปจับมือน้องปุ่ม request room request room อยู่ด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะไปจับไม้จับมือ ปุ่ม request room <laughs> พี่แกบอกว่าแกไปเก็บบลูแบร์
อ๋อ
อยู่ที่นอร์เวย์ แต่แกไปเก็บมาค่ะเอ้ยแกไปเก็บมากินไม่ได้เก็บมาค่ะ
นอร์เวย์เขาไม่มีที่รับซื้อเหมือนสวีเดนพี่
เอาเหรอ
อืม
นอร์เวย์เขาไม่ซื้อขายกันเหรอคะพี่
เขาก็ซื้อขายเฉพาะที่คนที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อเขาไม่ได้เปิดเป็นตลาดเหมือนที่สวีเดนใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
อ๋อที่สวีเดนมันมันมีเหมือนตลาดนัดที่เมืองไทยเนาะ เราไปเราไปเก็บมาเนาะตลาดนัด
อืม
มีเห็ดคอนยูหวานไปเก็บเห็ดอะไรเห็ดมันปู เห็ดเอ่ออะไรนะ ทัดแคนตาเลนแล้วก็คอนยูหวาน สนุก Men du kan prata
Nej, ni håller på att spela in.
นะคะ อ๋อ
Kan inte prata.
เรารู้เรารู้
Tack så mycket เองตัวเองเข้ามา
อะไร โอ้ขามาเคลียร์
Så du menar han ska komma? Eller, eller han vill,
Ja, han ska komma.
eller han vill ginga gå
Nej, men nu tror han.
hem?
Jag tror han har gått därifrån nu.
มาแล้ว
Oj.
ได้
Så jag kan inte spela YouTube.
Vad säger hon?
När han kommer så vi kan inte spela YouTube.
Är det jävla YouTube, det kan ni slänga i havet. Totalt.
Ja, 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 men vi, vi gör bara det, vad heter det nu? Hoppis. Loppis.
Ja, men det, ni lägger ner så mycket tid på det här. Som inte ger någonting. Gör någonting för fan som ger någonting.
Men vad, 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 vad vi missar när vi, när vi gör, vi, vi glömmer att laga mat eller vi glömmer att diska, vi glömmer.
Ja, ni glömmer att sköta om oss karlar.
Aha.
När ni håller på med det jävla YouTube.
Okej.
Nej, men YouTube, det är helt jävla blåst alltihop.
Mm. Ja.
Sluta tjata.
Jag har inte tjatat, jag bara sa som det var.
Ja, du tjatar så mycket.
Ja, ja, ja.
Tjata ingenting.
Ja, du tjatar nu.
Mm.
Håll på med YouTube bäst fan du vill, men då ska jag byta kvinna.
Mm.
Ja.
Det är ju löjligt att hålla på med det där. Det är liksom småungar eller tonåringar, de håller på med sånt där. Men att ni vuxna människor ska hålla på med det där. Det är helt jävla blåst.
Det är många det vuxna som gör det där.
Helt blåst. Ja, det kan hända att det är. Men då är de lika blåsta.
Spela in.
Ja, spela in bäst fan du vill.
Nej, det vi slutar nu.
Ja, lägg ner det jävla
Ja.
YouTube. För det är så här, det ger inga pengar.
Ja.
Och vad fan håller ni på med det för? Ja, men om ni klär av er och strippar och lägger fram pattarna, då kanske det ger pengar.
Mm.
Men det ni håller på med, det ger inga pengar alls.
Det är inga pengar.
Nej.
Ja, ja, jag vet. Men vi, vi pratar med kompis, det var okej. Om vi kan prata med som kompisar.
Ja, men det... Ja, men ni lägger ner timmar efter timmar efter timmar på det där. Nej, för fan, det, nej, det är så dumt så det gick ingenting. Jag ska leta på en ny fru.
Ja, du kan göra det.
Det går jättebra.
Vi kan hitta ny karl också.
Nej, jag ska inte ha någon ny fru. Men jag hoppas att min fru fattar.
Jaha, du ser, du ser det. Du vill ha nya fru.
Nej, men jag hoppas att min fru fattar att inte hon ska hålla på med det där. Det är liksom blåst. Helt jävla blåst. Superblåst är det.
Mm.
Jag förstår de här damerna som lägger ut hela kropparna och pattarna och allting.
Men vi är inte gjort.
Nej, men jag säger att de som gör det, de kanske tjänar pengar på det där.
Nej.
Men ni tjänar, ni tjänar inga pengar. Har du tjänat pengar på det?
Nej. Inte än.
Nej. Va?
Inte än.
Nej, det kommer inte att bli något heller.
Vi måste ha det där över som Lars ska ha det.
Nej, det, nej, nej, nej. Det blir aldrig. Det blir aldrig.
Jo.
Glöm det.
Jo.
Nej, glöm det.
Om du sagt det så det blir inget det så. Du måste ha någonting för drömma. Om du är inte drömmer och sen du gör ingenting för drömma så det blir ju du bara här. Samma dag så du gör någonting för att göra samma dag, samma rutin. Så du måste tänka om det.
Nej.
Jo.
Aldrig.
Du måste ha drömmar någonting och sen du gör allting.
Du, älskling, du har, du har hållit på med det här ett helt år nu. Och det blir ingenting.
Gör det inte hela år. Jag håller på det bara fyra månader bara.
Jo, du har hållit på med ett helt år.
Och sen jag har ingen någonting för att göra det.
Ja, eller fyra månader, eller sex månader, eller åtta månader, eller ett år. Men
Sluta tjata.
ja, om du slutar med YouTube ska jag sluta tjata.
Mm.
Nej, det,
Aldrig i livet.
nej men alltså det, det här, det ni håller på med är så jävla blåst och inte sant.
Vi, vi spelar i YouTube nu.
Jag spelar in bäst fan du vill.
Ja.
Det, det här kanske ger några pengar.
Nej.
Det jag säger.
Det är så.
Nej, men det är helt dumt.
ส่งรูปแล้วเหรอ
Det är helt dumt det ni håller på med.
Som jag.
อืม